ออมจากวันนี้มาร่วมงานมายา
ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมงานมายาทีวีอวอร์ดค่ะ ก็เอ่อตื่นเต้นคนเยอะเหมือนเดิม
แหม
แล้วก็ดีใจที่ได้มาด้วย
เรามีเข้าชิงด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิ เราก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
เออ
แต่ว่าก็คือแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้วค่ะ
ขอกำลังใจแฟนๆไหม
อะไรนะ
จะขอกำลังใจแฟนๆไหมหรือว่าจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ค่ะบอกเลยว่าไม่ต้องขอคือแฟนๆนี่คือให้กำลังใจกันตลอดตลอดเวลาเปิดทวิตไปเมื่อไหร่ก็จะเจอกำลังใจดีๆจากแฟนๆนะคะ
เออ เห็นไหมกระแสเราก็แบบดีวันดีคืนปังปังขึ้นปังขึ้นเรื่อยๆเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ทำงานนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไร ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกระหว่างเรียนกับงาน คือตอนนี้หนูต่อโทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะต้องแบ่งเวลาให้มันดีๆ จะได้มีเวลานอนเยอะ
ทุกอย่างทุกอย่างมาเร็วไหมสำหรับเรา
ๆ หนูว่าเร็วค่ะ
เร็วมาก
เร็วแล้วก็เหมือนมันไม่ทันตั้งตัวแล้วมันก็แบบไม่ได้ expect ว่ามันจะ
มันจะขนาดนี้เออเออเออ
มาไกลถึงขนาดนี้ใช่ค่ะ
กำลังใจจากแฟนๆแบบ support ได้ support เราดีมาก
อืม
มันเป็นยังไงบ้างมัน fulfill ยังไงบ้าง
คือหนูว่าเขาคือคนที่เป็นแฟนคลับเขาเหมือนคือทุกแฟนคลับทุกคนเขาเหมือนแบบให้กำลังเหมือนคอยอยู่ support เราในทุกเรื่องจริงๆอ่ะหนูก็ไม่คิดว่าจะมีความรักแบบนี้เพราะส่วนตัวเราเองเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแบบพร้อมที่จะอยู่
เออ
support เราทุกเรื่องแบบเออน้องออมจะทำอะไรพี่ทำพี่แบบเอาทำให้แบบช่วยปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบน่ารักอะค่ะก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณนะคะ
เออ เออ
อย่างไม่ใช่ดังแค่ไทยอย่างเดียวแต่ว่าต่างประเทศก็ปังเหมือนกัน
ต่างประเทศเขาก็มานะ
ใช่ ก็มี meeting ค่ะ มี meeting ต่างประเทศเรื่อยๆ ช่วงนี้
อย่างล่าสุดเพิ่งไปมาเป็นยังไงบ้าง
ไปมาเก๊ามาค่ะ ก็แฟนคลับเยอะมากแบบ 2,000 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออเราก็มีโชว์พิเศษให้เขาอะไรอย่างงี้นะคะก็
โอ้ รีวิวหน่อยเวลาไปเจอแฟนๆมันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนแรกเลยที่ออมไปต่างประเทศคือฮ่องกงใช่ไหมแล้วคือตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะมีเรื่องของแบบกำแพงภาษาหรือเปล่า
เออ
แต่จริงๆแล้วมันไม่มีเลยคือทุกคนให้การต้อนรับเราเหมือนแบบเราอยู่ไทยเลยอะทุกคนก็คือแบบหนูพูดได้ไม่กี่คำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบกรี๊ดแบบดีใจที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เราพยายามเขาก็ดีใจแล้วอะก็แบบ
โอกาส
appreciate ตรงนั้นค่ะ
ซึ่งเราแบบต้องแบบไปฝึกภาษาไปเรียนเพื่อเพื่อไปสื่อสารกับเขาปะ
คือตอนเนี้ยหนูกำลังหาเรียนอยู่ก็คือแบบอาถามพี่หลิงหลิงบ้างหรือว่าเออถามคุณครูที่เคยเรียนภาษาจีนด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบแบบเจถ้าแบบพูดอย่างงี้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถามถามแล้วก็ค่อยๆฝึกกันไปค่ะมีเวลาก็เรียน
เออ เออ
แต่ moment คู่เราก็แน่นเหมือนกันนะ
โอ้ยอย่างหลิงเอง แล่นเร็วมากแล่นแรงมาก
ใช่ เขาบอกว่าเออเฮียนมากคือ
ยังไงมันยังไง
คือ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนไม่รู้สิด้วยความที่อยู่ต่างประเทศด้วยมั้งแล้วแบบเหมือนเหมือนมันอยู่ด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีภาพแบบ moment น่ารักน่ารักออกมาให้ทุกคนได้ติดตามเยอะมาก
เออ แล้วพี่หลิงเขาดูแลเราดีไหม
ยัง
ดีตลอดอยู่แล้ว อยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเขาก็ดูแลเราดีค่ะ
ยังยังเขินอยู่ไหมคะ
เออ
อยู่ด้วยกันบ่อยๆก็ยังเขินอยู่ไหมไม่เขินแล้ว
นั่นนั่นคือ
ไม่เขิน
นั่นคือแบบเหตุการณ์ปกติธรรมชาติที่อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ไหนบอกที่มันเป็นแบบเคมีอะไรสำหรับเราสองคน
เขาก็เป็นเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราที่แบบเราไว้ใจมากๆ แล้วเราก็แบบคือเหมือนเจอกันทุกวันนะคะ มันก็สนิทกันไปเองเลยปริยายแทบไม่ต้องพูดอะไรกันก็เข้าใจกันแล้วแค่แบบ มองหน้ากันก็คือแบบรู้เลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
อ่า มองตัวเองแบบเป็นเป็น feel ไหนแบบเราเป็น feel กระต่ายตัวเล็กนุ่มนิ่มปุกปิกงี้ป่ะแล้วเขาเป็นอะไร
กระต่ายตัวเล็กเหรอ
เออ
ไม่รู้หลิงหลิงบอกว่าออมเหมือนคาปิบาร่า
เขาเป็น
คือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน
หนูนะ
แล้วตั้งแต่ที่เขาพูดว่าออมเหมือนคาปิบาร่า ออมก็ได้คาปิบาร่ามาแบบเต็มบ้านเป็นหมู่บ้านคาปิบาร่าไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทุกวันนี้ก็เป็นคาปิบาร่า
ทุกวันนี้ก็เป็นคาปิบาร่านางเป็นโกลเด้น
โอ้
หมายถึงยังไงคะดุเหรอ
พี่หลิง อะไรนะ
หรอ
ดุเหรอน่า
โกลเด้น
โก
รัก
ไงหมาโก
ลเด้นน่ารัก
น่ารักเหรอน่ารัก
ลเด้นน่ะน่ารักน่ารัก friendly
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เขาเป็นโกลเด้นจริงเหรอเพราะว่าดูมาดเขาดูแบบ
เขาเป็นโกลเด้นจริงๆแสดงพี่ยังเล่นทวิตไม่เยอะพอนะคะ
หรอ หรอ
จริง
ถ้ารู้จักจริงๆก็คือโกลเด้นดีๆนี่เอง
จะเป็นโกลเด้นใช่เหมือนหมาโกลเด้น
โอ
รีวิวหน่อยได้ไหมคะอยู่กันมานานแล้วจะยังมี
้
moment อะไรที่เราประทับใจในตัว
เออ คือพี่หลุพี่หลิงหลิงเป็นคนที่ take care คนอื่นค่ะ
เออ
อันนี้แบบพูดจริง ๆ เลยนะแบบเขาเป็นคน take care คนอื่นมากเขาเป็นคนที่สังเกตสังการอะไรตลอดเวลาคือแบบบางครั้งหนู แล้วก็เป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมากบางครั้งหนูเล่าเรื่องไปอย่างเงี้ยหนูจำไม่ได้ว่าหนูเล่าแต่หลิงหลิงเคยบอกว่าก็ออมเล่าให้พี่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าหลิงแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีมาดมีนิ่งมีแบบใจ
ใช่ทุกคนจะคิดว่าพี่หลิงหลิงนิ่งแล้วก็เออเหมือนไม่ค่ะไม่เหมือน introvert หน่อยอะค่ะ
เออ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 แต่จริงๆแล้ว
ซึ่งซึ่งมันก็จริงแต่ว่าเหมือนพอเรารู้จักกับเขาไปสักพักหนึ่งอะ
อ่า
เราก็จะรู้เองว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลา
เขาเป็นเฉพาะกับคนพิเศษหรือเปล่า
ไม่เขาก็น่ารักแบบนี้กับทุกคนอยู่แล้วเขาเป็นพี่หลิงหลิงของชาติ
ไม่ จริงเหรอ
universe จักรวาล Queen ท็อปเทียจำได้ไหมหนูจำไม่ได้
อะอย่าง teaser ล่าสุดของเราที่ปล่อยออกมาก็ปัง
เพียงเธอค่ะ Only You teaser ใหม่
ค่ะเพียงเธอ
เป็น pilot เรื่องใหม่ของหลิงหลิงแล้วก็ออมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย
มันจะเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นแอคชั่นโรแมนติก
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยู่ใน part ไหนคะ
ทั้งหมด
อยู่ทั้งหมด
เหมาหมด
เตรียมกา
ใช่ คือพี่หลิงหลิงเนี่ยก็จะเล่นเป็นตะวันนะคะ รับบทเป็นบอดี้การ์ดสาว แล้วก็ออมเล่นเป็นเอ่อไอร่าค่ะ ไอดอลสาว เขาก็จะมีหน้าที่ปกป้องเราจากภัยอันตรายต่าง
โอ้
พอเป็นไอดอลสาวแล้วตัวเราต้องไปฝึกร้องฝึกเต้น
อย่างพอ teaser
ร้องเต้น
ฝึกร้องฝึกเต้นค่ะ บอกว่าสายตัวเกือบขาดตอนซ้อมแต่ว่าก็คือสู้มากเพราะเราอยากให้แบบทุกอย่างมันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอ้โห
รวมถึงพี่หลิงหลิงเองก็ฝึกไม่แพ้กันนะเขาต้องไปฝึกเขาเรียกว่าอะไรนะรณยุทธ์เหรอ
บูสไหม อ่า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 
ใช่เขาต้องไปฝึกบู๊ฝึกรณยุทธ์ฝึกทำทุกอย่างให้มันคล่องเหมือนคนที่แบบทำเป็นจริง
นี่
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ตะกี้แม่กระซิบบอกว่าเป็นไอดอลต้องเต้นให้ดูหน่อย
อ่า
ไม่เอาไม่เต้น
ทำมือก็ได้ทำมือก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้ขอร้องขอร้องคนคนมันเยอะเกิน
เออเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่เราฝึกหนักขนาดไหนนะถึงขั้นที่แบบออกจบเรื่องนี้ปุ๊บเราเป็นไอดอล
คือฟังหนูนะหนูอะฝึกเพื่อไปเต้น
เออ
แล้วพอเต้นเสร็จปุ๊บหนูลืมเลย
อ๋อ แล้วถ่ายหรือยัง
ฉากนั้น
ใช่เราเป็นพวกจำเพื่อลืม เราเป็นพวกจำเพื่อลืมเท่านั้น
อ๋อ
อย่างพอ teaser ออกไปกระแสค่อนข้างดีเรากดดันไหมคะ
ลืมปุ๊บลืมเลย
เพราะแฟนต้องคาดหวังเยอะแน่นอน
เลิศ ที่ไปแล้วเหรอ
ก็กดดันเรากลัวคือเราไม่มีทางรู้แบบ expectation ของคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเราก็ทำเต็มที่ของเราแล้วกันที่เราได้เคยเวิร์กช็อปกันมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมีคิวเวิร์กช็อปกันอีกค่ะเรื่องนี้ ใช่เราก็ทำเต็มที่ของเรา
อ่ะ ก็รอดูเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเราไปก่อมีมไว้นะคะล่าสุด กับน้องโฟร์
น้องฟอส
น้องโฟร์นะฮะ
อ๋อที่หนูเรียกเขาว่าขุนพลเหรอ
เออ ไปปล่อยโป๊ะเหรอลูก
เออคือหนูอ่ะคิดว่ามีแต่น้องขุนพลมางาน
เออเออ เออ
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่า ขุนพลใช่ไหม
เออ
เขาบอกโฟน
โฟร์คะ
โฟนครับ
เออ
แล้วเออนั่นแหละก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยขอโทษด้วยนะคะ
ซึ่ง
ขอโทษมามีของน้องโฟนด้วยนะคะ
เออซึ่งมันมีคลิปหนึ่งที่หลายคนบอกว่า มือปริศนานั้นมืออะไรมือใคร
ว้ายมือพี่เหมียวช่างผมหนูค่ะ
เออ
ใครจะมา ไม่ใช่มือ
โอ้
ไม่ใช่มือพี่ไม่ใช่มือน้องโฟร์ค่ะ
น้องโฟร์
มือผู้จัดการ เอ้ย มือช่างผมหนู
ต้องผม
อืม
จังหวะมันได้
ใช่ใช่ใช่เขาก็ยื่นมาปุ๊บทัดหูหนูอย่างเงี้ย
เออ
หนูเห็นคลิปหนูยังตกใจเลยค่ะเพราะตอนนั้นเราก็แบบเห็นพี่เหมียวอยู่ห่างตาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ซึ่งมุมมุมนั้นมันเหมือนจริง
ใช่ แค่สีเสื้อก็คนละสีแล้ว
เออ เออ ซีรีส์ลูก
อะไรนะเรื่องสองคาดหวังขนาดไหน
ใช่ใช่
เออหนูมองว่าหนูทำแค่ผลงานเราให้เต็มที่ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเราไว้ใจพี่นายอยู่แล้ว พี่นายเขาก็มีวิธีกำกับที่เก่งมากของเขา เขาก็มีวิธีทำให้เรื่องมันออกมากลมกล่อมอยู่แล้ว
รอชมนะเมื่อไหร่นะ
รอชมค่ะเร็วๆนี้ เร็วๆนี้เท่ากับไม่แน่ใจวัน
ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้นะ
อ่ะเต้น
อะไรไม่เต้น
เออ แต่แม่บอกให้เต้นนะลูก
ไม่ให้เต้นไม่เต้น ไม่ได้หมดแหละ
เออ โอเค ขอบคุณ
ออมจ๋าออมจ๋าคนสวย
ตอนนี้นะคะ
อ่ะไล่มานะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจ้ะ